Top สามงานลงเสียงพระเจ้าของ Krit Tone มีอะไรบ้างครับ
โอเคก่อนอื่นนะครับ งานลงเสียงพระเจ้าหรือว่า Voice of God Voice Over นะครับ ก็คือการที่เราอัดเสียงไปเล่นที่งานนะครับอ่ะอย่างเช่น ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินใช่ไหมครับผมเขามาประกาศอย่างเงี้ยเนี่ยก็คืองานเสียงพระเจ้าชนิดหนึ่งเหมือนกันครับ อันดับที่ สาม ในดวงใจนะครับ คืองานที่ผมลงเสียงให้พี่โน้ตอุดม ก็คือก่อนที่เอ่อเดี่ยวจะเริ่มเนี่ยก็จะมีเสียงผมออกมาทักทายทุกคนก่อนที่จะดูโชว์
อืม
ขอเสียงปรบมือดังๆ แบบไม่เกรงใจใคร ให้กับหนึ่งเดียวคนนี้ อุดม แต่พานิช อันดับที่ สอง นะครับ น่าจะเป็นงานที่ผมทำให้แบรนด์ Unicity คือผมไปอยู่หลังเวทีเลย แล้วทีนี้พอผมประกาศเนี่ยเสียงมันออกมาสนั่นฮอลเลย ซึ่งตอนนั้นมีคนมาจากประมาณ เจ็ดสิบ ประเทศ มีคนประมาณ หมื่นห้าพัน คนมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบจดจำได้เพราะว่ามันยิ่งใหญ่
ว้าว
และอันดับหนึ่งนะครับก็คือที่ผมได้ลงเสียงให้เวทีมวยราชดำเนินนะครับเพราะตอนนี้เขาทำแบบโชว์แสงสีเสียงขึ้นมาใหม่
ครับ อื
ซึ่งเขาบอกว่ามันเป็นแบบโดมที่ยิงสีสันขึ้นไป
ม
ซึ่งอันเนี้ยผมภาคภูมิใจมาก เพราะว่าแอนิเมชันมันเท่สุดยอด This is Muay Thai. This is ราชดำเนิน อีกอันหนึ่งที่ผมว่าเท่เหมือนกันแล้วเป็นอันแรกๆเลยที่ผมภูมิใจก็คือที่ผมประกาศก่อนที่วง Lomosonic จะเล่น
ขอต้อนรับสู่การแสดงคณะดนตรีร็อกสัญชาติไทย โลโมโซนิก